สพฐ.ประชุมขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตธำรง ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โดยมีผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณภาพ ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณภาพ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณอาคารสพฐ 5 ชั้น 9 กระทรวงศึกษาธิการ และผ่านระบบประชุมทางไกลสพฐ.ดร.ภูธร จันทหงษ์ ปุญญจรัตธำรงกล่าวว่า เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สถานศึกษาต้องมีความพร้อมในด้านงบประมาณบุคลากรแหล่งเรียนรู้สื่อสถานที่ เพื่อสร้างความพร้อมให้แก่สถานศึกษาทุกแห่ง 29,251 แห่ง ที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ในพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันให้พร้อมรอบด้าน จึงเป็นที่มาของโครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ โดยได้คัดเลือกโรงเรียนอำเภอละ 2 แห่ง ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา รวม 1,808 แห่ง เพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนนานาชาติของชุมชน โดยสพฐ.พร้อมสนับสนุนให้โรงเรียนคุณภาพ สร้างให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข มีความรู้ มีทักษะ จนโรงเรียนสามารถเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของพื้นที่โรงเรียนขนาดเล็ก ร่วมเป็นเครือข่าย ร่วมใช้ทรัพยากรการเรียนรู้ แบ่งปันองค์ความรู้สื่ออุปกรณ์การสอนเทคโนโลยี แบ่งปันครูที่ดี ครูที่เก่ง สร้างความมั่นใจอุ่นใจให้แก่ผู้ปกครอง ที่จะช่วยให้เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีคุณภาพเท่าเทียมระดับสากล สร้างโอกาสทางการศึกษาให้เข้าถึงเด็กทุกคนอย่างแท้จริง พร้อมเป็นประชากรคุณภาพต่อไป